สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KPN Studio นะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกนะครับ เข้าสู่เรื่องราวของ คิวเบส Studio อีกครั้งนะครับ สำหรับคนที่หัดเล่น Cubase อยู่นะครับ สำหรับคนที่เล่น มานานแล้ว อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ย ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนเล่นมานานแล้วอาจจะรู้แล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยมาตอบคอมเมนต์นะของสมาชิกท่านหนึ่งที่ได้ ดูคลิปวิดีโอในการทำเพลงด้วยโปรแกรม คิวเบส เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ได้สอบถามมาแล้วนะครับ เพราะเอิญว่าเขาเพิ่งได้ไปเห็นคอมเมนต์ นะแต่ว่าได้สอบถามเข้ามาได้เกือบประมาณ สามสี่ วันแล้วแหละนะแต่ยังไม่ได้ตอบกลับไปเพราะว่าเพิ่งเจอพอเจอวันนี้ก็รีบ นะรีบกลับมา ทำคลิปตอบ เพราะว่าบางทีตอบเข้าไปในคอมเมนต์ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจ ไหมนะครับ คำถามหรือว่าคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กลับขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า นะครับถามว่า นะครับเมื่อเล่นโปรแกรม คิวเบส เนี่ย ติดตั้งไมค์เข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลา เล่น คิวเบส อัดเสียงเข้าไป ปรากฏว่าโปรแกรมไม่สามารถมองเห็น ไมโครโฟนของตัวเองได้นะครับเสียงไม่ออก นะครับนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะจะลอง นะครับ นึกถึงปัญหาที่เคยเจอแล้วก็คำถามหรือคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าตอบไปแล้วจะถูกจุดที่ถามเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะพยายามตอบ นะครับคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปสอบตอบกลับไปแล้วก็ สำหรับท่านใดที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าอาจจะได้รับประโยชน์ด้วยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปัญหาของโปรแกรม คิวเบส เวลาเราติดตั้งไมค์ โดยเฉพาะที่เป็น ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไมค์อัดเข้าไปในโปรแกรมเนี่ยนะครับมันต้องไปตั้ง ค่าหลายอย่างนะครับในโปรแกรม ในที่นี้อยากจะลอง ไปตั้งค่าอยู่สองจุดด้วยกัน นะเพื่อให้มองเห็นไมค์แล้วก็ให้ใช้ไมค์ ได้ปกติ นะครับจะลองดูนะครับว่าปัญหาหรือคอมเมนต์ที่ถามมานะจะถูกกับ ที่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 ทำคลิปออกมาหรือเปล่านะครับลองดูนะครับเมื่อติดตั้งไมค์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถตรวจสอบได้อยู่สองที่ ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้า Control Panel นะครับ โดยทั่วไปคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ตรวจสอบที่ Control Panel นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ แต่ในโปรแกรม คิวเบส เนี่ยมาดูได้ที่ตรงนี้นะฮะ มาที่นะครับเมนู menu bar ที่ Devite ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาดูที่ Device Setup นะครับ ตรงนี้นะครับ มาคลิกดูทีละตัวนะครับ มิดี้ MIDI Port นะฮะ Setup มีชื่อ Sound Card ของเราไหมที่เราลงไป ในที่นี้ของผมมันจะเป็นชื่ออตรงนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อ Sound Card ของของใครของมันเลยนะฮะ ของผมเป็นเป็นชื่อ Focusrite นะหกนะครับ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ มีไหมลองตรวจสอบดูนะครับ คลิกลงไปอีกครั้งนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาถึงนี้ก็มาเลือกชื่อ Sound Card ของเรานะครับ หรือว่า driver ต่างๆที่เราลงไปนะครับว่ามันตรงกับ Sound Card ของเราหรือเปล่านะฮะลงมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงจุดนี้สำคัญมากนะครับ วี เอส ที Studio System นะฮะตรงนี้ ถ้าคนที่ไม่ได้ลง Driver Sound ต่างๆลงไปนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคอมที่เป็น on board ส่วนใหญ่มันจะมีเป็นชื่อของ sound card ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับนะ เอ เอส ไอ โอ นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นซาวหรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในเครื่องมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครก็ตามที่ลง Driver Sound เข้าไป Sound Card หรือว่า Driver อื่นๆเข้าไป มันจะจะสามารถดูได้ตรงนี้นะครับนะฮะนี่คือโดยทั่วไปที่ไม่ได้ติดตั้งซาวอะไรลงไปนะ เป็น sound onboard ที่ <coughs> อยู่ในเครื่องนะ ส่วน Driver Sound ของผมนะครับที่ผมลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีชื่อว่านะครับ Focusrite ยู เอส บี เอ เอส ไอ โอ Driver นะครับ เนี่ยตอนนี้พอดีว่าตอนนี้ผมอัดเสียงทำคลิปอยู่ ผมจะใช้ sound on board เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตัวนี้เสียงอัด มันจะไม่เข้ามาในโปรแกรม Cubase นะครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงดนตรีที่เล่นในโปรแกรม ผมก็เลยต้องใช้ซาวตัวนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมจะใช้ไมค์ที่ผมจะอัดเสียงเนี่ย sound card ที่ผมจะอัดเสียงทำดนตรีเนี่ย ผมต้องคลิกตัวนี้นะพอก็เลยคลิกเข้าไปมันจะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ ตอนตอนนี้ผมผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมจะไม่กดเพราะว่าเสียงไมค์ที่ผมพูดเข้าไปมันจะไม่ออกนะครับ จะมีปัญหาในการทำคลิปนะครับ ของใครที่คลิกเข้าไปแล้วมีชื่อซาวอะไรหลายตัวที่เราใช้ปัจจุบันให้คลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไมค์จะใช้ได้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ชื่อซาวแล้วก็มาดูนี่จะเป็นซาวทั่วไปที่มากับเครื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คลิกซาวแล้วให้มาเปลี่ยนตรงนี้อย่าอย่าลืมนะครับ ให้มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วย นะครับ เป็นลายหนึ่งลายสองนะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องตรวจสอบเมื่อคลิกตรงนี้แล้วก็อย่าลืมมาที่ Devite ตรงนี้ มาที่คำว่า วี เอส ที Connection นะครับ คลิกไปที่ Input ตรงนี้นะครับ ชื่อ Sound Card ที่เราลงไปเนี่ยนะครับ มันจะปรากฏอยู่ตรงนี้ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ในตรงนี้มันยังไม่ปรากฏขึ้น เพราะว่าผมยังไม่ได้คลิกเปลี่ยน Sound Card ที่หน้าเมื่อกี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ Add Bus นะครับ insert bus เข้ามานะครับ <coughs> แล้วก็มาที่ Output Output ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังเป็นชื่อเดิมอยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนจากหน้าตรงนี้นะครับ ที่ device setup เนี่ย เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนตรงนี้เป็น Focusrite ยู เอส บี หรือ Sound Card ของใครของมันนะครับ ชื่อต่างกันออกไป คลิกเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย โอเคแล้วเนี่ยนะครับหน้าตรงนี้นะครับ วี เอส ที Connection เนี่ย มันถึงจะเปลี่ยนไปเป็นชื่ออย่างอื่น ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ Sound Card ก็จะชักกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ไมค์ที่เราใช้ก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่ในที่นี้จริงๆแล้วอยากจะลอง อยากจะคลิกให้ดูนะฮะ กลัวว่าไมค์จะมีปัญหาในการอัดคลิปนะครับ ลองกลับไปตั้งค่าดูใหม่อีกครั้งนะครับทบทวนนะครับ เมื่อติดตั้งโปรแกรม คิวเบส นะครับ ปลั๊กอินอะไรเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะไมค์นะครับ Sound Card ที่เราใช้เรียบร้อยแล้วต้องมาตั้งค่าที่ Devite มาที่ Device Setup มาดู Sound Card ชื่อ Sound Card ของเราที่ลงไปมีอะไรบ้างมีไหมในนี้นะครับ ต่อมามาที่ตรงนี้นะครับ เป็นนี้เป็นชื่อของ Sound Card ของผมที่ใช้อยู่นะครับ ไล่มานะครับจนกระทั่งมาถึง Audio System นะฮะ วี เอส ที Audio System ให้มาคลิกตรงนี้มาคลิกที่ Sound Card ที่ตัวเองลงไดรเวอร์ไปที่จะใช้ไมค์ตัวนั้นนะครับ ในที่นี้ของผมเป็น Focusrite ยู เอส บี นะครับ ผมไม่คลิกนะครับ ถ้าผมคลิกไมค์ผมจะตัดเสียงจะไม่เข้าเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ผมก็เลยไม่คลิกนะครับ อย่าลืมนะครับ มาตรวจสอบตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ก็มาเปลี่ยนลายลายหนึ่งลายสองให้เรียบร้อย คลิกโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ Devite มาที่ วี เอส ที Connection นะครับ มาเพิ่ม Input ตรงนี้ Add นะครับ Bus Studio เข้ามา คลิกแล้วมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ครับ เนี่ย ในที่นี้ผมไม่คลิกเพราะว่าผมผมมีแล้วตรงนี้นะ คลิกออกได้ นะครับ ก็ remove bus ออกนะครับ เมื่อ input เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ output คลิก bus เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ คลิกเข้ามามันก็จะเพิ่มมาอีก bus หนึ่ง ในที่นี้ผมมีแล้วนะครับ ผมก็เอาออก ชื่อ sound card จะไม่เป็นชื่อนี้นะครับ จะเป็นชื่อ sound card ที่เราลง ไดร์เวอร์ เข้าไป นะครับ นี่เป็นการทบทวนนะครับ เผื่อว่าท่านใดที่ติดตั้ง sound card ไดร์เวอร์ไมค์ ไดร์เวอร์ sound card อะไรต่างๆ เมื่อลงไปแล้วให้มาตั้งค่า นะตรงนี้ให้เรียบร้อย ลองดูนะครับเพราะคำคตาคำที่คอมเมนต์ที่ คอมเมนต์มาถามเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคำถามที่ถามมาเนี่ยกับที่คลิปที่ผมทำลงไปเนี่ย มันจะถูกต้องตามที่ได้คอมเมนต์มาหรือไม่ถ้าไม่ถูก หรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าตอนนี้อาจจะแก้ปัญหาได้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้าไปนิดนึง นะฮะแต่ถ้ายัง อย่ายังยังแก้ปัญหาไม่ได้ ยังไงก็ต้อง นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้ มีส่วนนะครับในการช่วย ให้ทำเพลงนะครับ หรือว่าช่วยให้ท่านใช้โปรแกรม คิวเบส ได้อย่าง ราบรื่น แล้วก็ดีมีความสุขนะครับ เวลาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นี่ถามไม่รู้จะถามใครนี่อู้นะครับ มันทรมานนะฮะทำอะไรไม่ได้ นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ เอาละครับคงจะเป็นแค่นี้นะฮะเพราะคิดว่าน่าจะเข้าใจ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ สอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะยังขอบคุณที่ติดตามชม ตาม เคพีเอ็น Studio อยู่นะครับท่านใดที่ติดตามแล้ว นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามมาชมผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ต้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันได้ง่ายก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ติดตามกันง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามขอให้มีความสุขกับการทำเพลงด้วยโปรแกรม คิวเบส ทุกท่านครับ ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีทุกท่านครับ